สวัสดีจ้ะพี่น้องปองไป Hello my friend มาเด้อมา eat together พี่น้อง <laughs> เอิญฝรั่งหรอมา my friend มา มาเด้อพี่น้องปองไปอ่ะเดี๋ยวต่อยดื่มน้ำก่อน มื้อนี้ก็มา กินเมี่ยงหมูพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องมาจวดๆนำกันจ้ะอันนี้ก็เป็นเส้นหมี่เด้อพี่น้อง อาต่อยใส่น้ำไปตัดแล้วไปลวกมันก็เละ เละนิดหน่อย โอ้ยแม่แมงวี ช่วงนี้แมงวีหลายอีหลีเบิ่งพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น อิหยังกิมจิของตุรกีพี่น้องเอาต่อยไปซื้อมาอยู่ยุโรปนี่มีขายเลยพี่น้องแทบทุกซุปเปอร์มาร์เก็ตมันจะเป็นกะหล่ำปีหัวใหญ่ที่เขาดองในน้ำส้มนะพี่น้อง เนี่ยเอามาหั่นมาใส่น้ำมันงาใส่งาแซ่บปันย่างพี่น้องมาจ้ะเอาต่อยก็มีใบเจียด้วยพี่น้องอุ้ยผักเยอะแยะเลยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นหมูพี่น้องเบิ่ง เอาต่อยไปนาบในกระทะมาพี่น้องตอนแรกเอาต่อยสิมาย่างอยู่นี่แหละ เบิ่งพี่น้อง จะกินบ่ ของเหลือเมื่อวานพี่น้องของเหลือเมื่อวานเหลืออยู่แค่นี้แหละมาจ้ะมามามา โอ้ยก่อนอื่นมาเด้อพี่น้องมา เอ๊ะตะเกียบเอาต่อยไปแท้ หิว อยู่นี่เอาต่อยกินเก่งๆกับพี่น้อง เสร็จลงไปก่อนพี่น้อง โอ้ยแม่ ตะเกียบหลุดตะเกียบหลุดพี่น้อง กินไปได้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มถั่วเด้อพี่น้องเด้อ ใบเจียแซ่บแซ่บพี่น้อง อร่อยมาก อันนี้ก็เป็น เลดี้พี่น้องอาตอนมันบางๆเอา ไม่ข่าวกันตัวก็ใบเจียกันกินแก้มกันเนาะ อร่อยอร่อย อาต่อยกินเก่งตัวช่วงนี้จักเป็นอย่าง กินตลอด มันลืมเห็นบ้างอาต่อยไปเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาว่างั้นพี่น้อง เผ็ดเผ็ดแหละพี่น้อง นี่ก็ใบโหระพาพี่น้องตอนยังไหวบนบ้าน ต้องตรวจ <laughs> ย่านสิ่งแปลกปลอมพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้องช่วยจิ้มเบิ่ง อร่อย ผักอันนี้ก็ห่อแซ่บเด้อพี่น้องเนี่ย เยอรมันอีกบ่นานก็สิปิดเมืองอีกแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ตุดกาดกับป่วยหลายในหมู่บ้านอาตอนนี้ก็มี16คน อาจสิมากกว่านั้นแหละพี่น้องก็ปิดข่าวกันเนาะ บ่นานเกินรอผู้ใดอยู่ในเยอรมันก็ ไปซื้อไปหยังเก็บไปก็เก็บไว้เนาะไปเอามาเทื่อละหน่อยเอาพี่น้อง เกลือนี่สำคัญพอต่อยไปซ่อมเบิงแถวบ้านอาต่อยเกลือนี่จะบ่ค่อยเยอะ เกลือสิบ่ค่อยมีขายแล้ว เพราะเขาปิดแน่นอนแหละพี่น้องถ้าปิดแถวนี้หนักเลยนะ ไปซื้อกับข้าวยากมากเลยแถวนี้ งานเจอหนอนพี่น้อง อร่อยมากมาก แซ่บแซ่บ เอาต่อยมักกิมจิอันนี้ โอ้ยน้ำจิ้มเริ่มเผ็ดละ จ้ะพี่น้อง ห่อจังสิ อร่อยกินหน้าเนี้ยต่อว่าคอยถนัดด้วยนะ พี่น้อง อยากกินอยากกิน ผัก น้ำจิ้มถั่วลิสงนี่อร่อยมากเว้ยยังวี มาเด้อจ้ะเด้อผู้ใดหิวข้าวมา นี่เหลือมือก็มาเด้อเดี๋ยวต่อยช็อก งามๆพี่น้อง อร่อย อันนี้เป็นขาหมูเยอรมันพี่น้อง เพื่อนคุณลุงเรามีห้องอาหารนะเราต้มมาให้ต้องซุยขาโอ้ยเลย เราสิ้นใส่ถุงละอันสองขาโอ้ยเนาะ เดี๋ยวเอาตอนว่าสิเอาไปทอดอยู่ ขาหมูเยอรมันเฮ็ดง่ายเด้อพี่น้องซื้อมาแล้วไปล้างน้ำเนาะลนไฟก่อนแล้วเราก็ไปต้มพี่น้องเอาส้อมจิ้มตัว ต้มน้ำใส่เกลือน่ะนะพี่น้อง ให้เข้มกำลังพอดีแหละก็ต้มไฟอ่อนๆไว้พอมันเดือดแล้วเบาไฟเลย ประมาณ45 นาทีอย่ามันเละเด้อพี่น้องผู้สุกว่าหมูหนังหมูมันตรงขามันน่ะมันเริ่มถอยออกแล้วเนาะมันหดน่ะ ปิดแล้วก็แช่ทิ้งไว้จนน้ำมันเย็นน้ำต้มน่ะนะแล้วก็จะออกไปพึ่งไว้ พอมันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาใส่ถุง ผู้ใดสิเอาเก็บไว้กินนานๆก็ได้ใส่ช่องฟิตเนาะผู้ใดสิทอดก็ทอดเลยจ้ะพี่น้องหรือสิอบเนาะ แมงวี กระดูกอ่อน <laughs> แต่บ่กล้ากลืน ช่วงนี้แมงวีเยอะพี่น้องเพราะว่า เขาจะตัดองุ่นแล้วก็มักไว้กันนะ สมัครฝรั่งเข้ามากกว่าอยู่บ้านกันมันก็เลยมาหลายมาตามบ้านมาต่อยกันมา แซ่บมาก สมัยก่อนบ้านเอาต่อยหนีบองุ่นเนาะ หนีบองุ่นแล้วก็หนีบไว้นี่แหละพี่น้องเฮ็ดไว้แห้งหลายแมงวีเพราะช่วง เดือนปลายเดือนตุลาเนาะ แล้วกันยาตุลาเนี่ยหลายมันหนีบกันจนแล้วแมงวีเนี่ยเปิดหน้าต่างบ่ได้เลยพี่น้องมาไปลอยๆจ้ะ มีเปื่อยเปื่อย แช่น้ำไปตัดแล้วก็เอาไปลวกนะลืม ทีมันต้องเอาไปลวกเลย โอ้เวลาเดินเร็วๆพี่น้อง นั่งก่อน เอาต่อที่น้องกิมครับ น้ำจิ้มสุกี้ของโลโบบ่นี่ โกโบหรือโลโบบ่ อร่อยคือกันพี่น้องกระปุกเหลี่ยมๆน่ะนะเอาต่อยซื้อมาผิดตอนแรกนึกว่าเป็นเต้าหู้ยี้ สั่งทางอินเทอร์เน็ตละมา เพิ่งน้ำจิ้มเขามันอร่อยอยู่นะแต่ว่าลูกชายเอาต่อยว่าแซ่บอยู่แต่มันบ่ค่อยเผ็ด นี่จ้ะ ถ้าฝรั่งกินฝรั่งอาจจะมักพี่น้อง มันจะออกหวาน ความเปรี้ยวเนี่ยบ่ค่อยเยอะถ้าเป็นแบบขวดที่เขาซื้อมาความเปรี้ยวมันเยอะพี่น้อง ระบบเฮ็ดน้ำจ่ายี่ห้อนี่ แค่มันแพงแค่นั้นแหละ4 ยูโรไหมกระปุกนิดเดียวถ้าเทกับประมาณเครื่องถ้วยอันนี้แหละพี่น้องเนี่ย ของโลโบเอาแต่ว่า เจอกระดูกอ่อนอีกแล้ว ก็ต้องระวังเพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้า ไปหาหมอเนาะแล้วก็เขาให้ยามากินแล้วก็ วันที่26เดือนเนี่ย ก็ต้องไปตรวจลำไส้ แล้วก็ลำไส้ใหญ่เนาะแล้วก็ตรวจกระเพาะอาหาร แต่มื้ออื่นต้องไปฉีดวัคซีนผู้ใดบ่ได้ฉีดคือไปฉีดเด้อพี่น้องเด้อ วัคซีนกัน ไข้หวัดใหญ่นะพี่น้อง ปกติอาต้อยฉีดทุกปีมีปีก่อนบ่ได้ฉีดเนาะ ก็ป่วยดูเนี่ยจนมาตอนหลังนี่แหละมาป่วยเป็นหนุนเป็นนี่ลุงว่าต้องไปฉีดไว้การมันเป็นอีกนะเนาะ แต่ต่อยว่าบ่ฉีดก็ดีนะพี่น้องแต่ช่วงนี้มันก็ต้องฉีดแล้วเนาะ โควิดมันมาอีกแล้วเนาะ เยอรมันก็บอกอีกบ่เกิน ต่อยประมาณ บ่เกินเดือนนี้หรอกพี่น้อง ปิดประเทศอีกล่ะแต่ปิดเที่ยวนี้โอ้โห ยาวค่ะ บริษัทเจ๊งแถบๆก็ยังดีนะมันยัง ล็อกมันยังปล่อยแบบเปิดล็อกให้เฮาได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เปิดผ่อนคลายให้วันนี้ถ้าล็อกปิดประเทศตอนนี้นะล็อกดาวน์ตอนนี้ยาวจะยาว สมน้ำหน้ากันพี่น้อง บ่รักษาตัวเจ้าของฝรั่งน่ะ อีกคำหนึ่งพี่น้อง แข็งแข็งอร่อย เดี๋ยวเอาต่อยกินต่อละกำนึงกับพี่ล่าพี่ล่าน้องละพี่น้องเนาะมันยาวไปละ เลอ มาต่อยกันไหม เผ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยพี่น้องเผ็ด